เฮ้ยเฮ้ยนี่มันไม่ไม่ งัวก่อน มันกินหญ้าได้นี่ อยู่อยู่อยู่ เออผูกสั่นๆก่อน อยู่เด้ออยู่เด้อมันเตรียมแลนได้น่ะ อยู่อยู่เออ ฮะฮะอยู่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 
อีอันนี้บ่
ชีวิตชาวนา มึงงัวมึงกล้วย นี่กินได้เออผูกหันเลย อืมอืม ค่ะ เชฟ ใส่พื้นอีกให้มันต่อเนื่อง ใส่ปลาร้าน้ำปลาร้า นี่ปลาร้ามันจึงหอมแกงปลา
อีกปิดโกดในน้อยผักนี่ เอาคนๆมานี่ คนๆ
ข้าวคั่ว
เอาน้ำแม่ผมอยู่น้ำแม่ไหมฮะ
เอ้ยเธอที่ได้เงินได้คำ บ่ได้อยู่บ่ได้เช่า เองบ่ได้ทันได้เก็บก็มีเด้อเฮ้ยนะหั่นน่ะเจ้าเก็บเอาแล้วบ่พบจ้อย ของจำก่อนนะหั่นละ
แรงแรง
เว้ยกูไปอยู่ไปยังอยู่มานี่อยู่มา อยู่รอมาเว้ย
เอามันจังแน่น มันจังได้ดำหนักหลาย กาถือ
เดิน นะ
เรียนสเมนเตน
โลดอีนางอันนี้มันก็เหมาะมันก็ได้เลย
ถึงได้หน่อยละลาย
ก็บ่เฮิงก็ได้แล้วเขาล่างแน่แล้วบ่ยิงได้เนี่ยเฮ้ย
โมเมนไปดูละลาย
หายแล้วบัดนี้ อย่างเดียว
เอาขึ้นแล้วถอดกระบดปัจเมนตุย
อืมปลาดุกเอา เอาปลาดุกอาหาร
เขากำลังกินเขาได้เข้าไปนะ
ไปเฮ้ย
อืม
ข้างหน้าครับเขาเขา เขาเขาเขานั่น
เฒ่าได้ซะ
น้องพญายเพื่อนนะ
อ่า
กินรางดอกเพื่อน
แม่
กินข้าวเด้อพอหันไทยกล่องเนี่ย
กินเลย
เอากินเลยหันไปพุ่น
กินเลยพี่น้องเอ้ยกินกิน เฮาบ่อยากสู่กล้องเฮาบ่
เบี้ยพระอีตูนี่นะ มันก็ อันนี้นะผักกาดครึ่งหนึ่ง อันนี้ผักกาดตด ผักกาดหินน่ะนะ บ้านเขาเออผักกาดตด แค่หน้าสองต้น เจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
กระเจี๊ยบแดง
มีตัวดินนี่มันงามอยู่จริง มันต้นดิน
ถั่วดิน
นี่หอม หอม หอมป้อม หอมชีลาว
พร้าว มะพร้าว ต้นมะพร้าว
ต้นมังมี ต้นมังมี ต้นมะมี มะมี
กำลัง กำลังเป็นหมาก
อืม อืม
กูสิช่วยขาดกูนะ
เชื่อไหม
ว่ามันรอดหมดแล้วเห็น โอ้โห ย่อมย่อมมันหก มันหกสองตัวหนึ่งกูก็บ่เคยเห็นจะเกิดจะเกิด เข็งเป็นร้อยในสองตัว
มันบ่แดดแล้วมันเป็นหนังถ้ามันแดดมันเป็นหนังหมู
ห้วยมันแลน
เออ
แลนหอดเพื่อนไอ้พัด ไล่ขึ้นมาแลนเขาส้นอ้อยสอดพี่ อุ้ยเมื่อยเมื่อย ยาวนี่หลงอ้อยก็สองเทื่อเลย เห็ดสิ คนนี้
โอ้โห
มันมาเก็บของฉันหมดเลย
เขาไม่เห็นนะนี่
ฮะ
ยังเป็นควายอยู่
มองเขาเล็กอะไร
นี่ไงแม่
พ่อแม่คือเห็น เทียนพุทธิโล อ้าวสามบาทก็ถึงเอาหน่อยไหมนี่
อ้าว
<laughs> ใช่เลยนี่
นี่
ใช่เลยนี่บ่นี่
นี่
นี่
เราได้อีกหนึ่งตัว ไม่ใช่นี่นี่
บ่นี่เห็นหกมันเนาะ
เซียนจริง
เทียนพุทธิโลเนาะ แต่เก่าก็ว่าไผ
ไม่เซียนเลยนะหารูยังไม่เจอ
หืม เหียบ่เฮ้ย ที่มันอยู่ทางนี้ฮะ เสียมบ่เข่าคือเสียมเฮา สิไปเปลี่ยนอยู่ นะนี่ซับอีกเลย ตัวแม่อีก นี่นี่ข้างในบ่จะวันนะมันเลิก
ใช่ ตรงนี้ นี่เห็นเหรอ นั่นล่ะ
มันขวัดซื้อๆอันนี้นะ
ไม่หรอก
อืม
หลอกเน่าหรอ
อืม มันขวัดมันบ่อยู่น่ะนะ มันไปขวัดให้ทางให้ตัวนั้น
อันนี้ อยู่หลังปูตา โอ้มีแต่รอยขุด เขาขุดก่อนเรานะ
แถวนี้ก็ขุด
ขี้ โอ้แถวนี้ก็ขุด
ไม่เหลือเลย
ขุด ขุด
มันได้ใหม่ตายเลย ไปหาขุดแถวสวนยางเขาผมว่ามันเป็นห่ม
หากรีดยางนำ วันก่อน ตกหลุมมองนี้แหละ มองหันกับมาขุด มองนี้นำ ยางมาแถวนี้ ตกหลุมมันนี่แหละ หลุมเต็มเลย โอ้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  นี่ เข้าป่าหาปลา นี่บอแม่ มา
โอ้ ลืมลืม นี่ติดจากล็อกหน่อยตัวเดียวกับผมนี่
ไหน
ระวังมัน ดึงดึงถึง
ไหนวะ บ่เห็น อ๋อ ตรงนี้เหรอ
ยามรอบนี้ มันยามไร้มือเลย
เออ
เต่ามาจ้ะ
ไปอีก ขุด เจออีกแล้ว พืด เอาฉันไม่ได้หักดิ ฉันไม่กล้าหัก
มาฮักกะยา
เซียนวึ่ง
เหยียบ เหยียบแน่ ตัวตื้นมันก็ตื้นพอเป็นตัวสูงมันสิตื้น
โอ้
ตัวแหงมันสิลึก มันลึกแล้วเพราะว่ามันสิไข่ใส่เลย
ธรรมชาติ
มันถึกกับบตี
ยกขึ้นดิ
บ่มีหยัง
นาน
บ่มี
ไม่มีอะไร
<coughs> ถ้าบ่มีมันก็บ่ติงถ้ามันมีมันสิติงตึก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  เห็นคน
ไปกันต่อเฮ้ย กบ
โอ้เป็น
นี่สวนยูคาที่เฮาปลูกแม่นบ่แม่
เน่าเลยเหม็นเลย
เฮาปลูก แม่ อันนี้คือโบแล้วแม่นบ่
มันปลูกเองมัน ปลูกแบบนี้ ท่านเขาดอกที่จะนอน
แม่ครบหนึ่งปีนะแม่นบ่
อะไรสองปีแล้ว
ยูคา สองปี ตอนนั้นเฮาปลูกเนาะ
<laughs> เตรียมกรีดยาง ลมแรง มีน้ำดื่ม ยาชูกำลัง กาแฟดำ ยาปากเหม็น <laughs> พอจะเอาไปเวทของเราได้ไหม
อันนี้เสียงน้อย
ไป
ไป
<coughs> เอ้ยไปเก็บผัก เก็บผักใส่แกงหมู ขัวหมู หมูสดสด หมูป่าสดสด
บ้านป้าวัน
ผักขาดผักขาดด้วยครับด้วยนี่ผักขาด ผักขาดเอาเก็บผักขาดไปใส่แกง หอย ใครบุจะแกงแซ่บขึ้นมา เหยียบถิ่มเมื่อคนเฮา อยู่หน้าผมหลายหลายอีหน่อยเออยังรอหาตัวอีหน่อย โอ้บวบเจ้านั้น รถเกี่ยวเขาปะ ไหนอบอวบเธอน่ะนั่น โอ้จะลิงเจ็บท้องเจ็บ อ้าวพอแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮู้ย จะไปแกงแล้วบัดนี้ หอมใส่หอย ขัวใส่หนู แกงใส่ปลาคอจังสี่เลยพี่น้อง แกงใส่ปลาคอน่ะแซ่บผักอันนี้น่ะหึ่นๆจะหน่อย รสออกรสเผ็ดรสคืนนิดนึง สรรพสรรพคุณแก้ท้องอืด ยา เผา ผาน เผาผลาญพลังงานนะพระอีตูได้เฮยอยู่ใช้ยาย
ขามส้ม มะขาม ไว้กินส้มใส่ อันนั้นนะ ใส่ ปลาเด็ก ผักขะแยงโอ้ยแซ่บไปกิน ตอนเที่ยง อ่ะเมื่อ